ถ้าผมแพ้ ไอเทมันบอกว่าจะฝังผมที่สุสานมา เริ่ม แดง
หัวแตกเลยกู
มาดิ ฝังนะ ฝังสุสานนะ มา คนดูมา มา มา ผมจะฝังมันสุสาน
โอ้ย ไอ้พวกไก่เอ้ย พวกไก่ไม่มีตัวตนอยู่จริง
ผมปรับปุ่มแป๊บ เพราะใจเธอมันสลาย มา แดง นั่นแน่ วู้ มาดิน้อง ผมอยู่ใกล้มันอยู่ มา ผู้ติดตามผมก็ยังไม่ถึงหมื่นถึงพันมา
ดาเมจ
ผมมันตึงอ่ะ เออ เม็ดเดียวก็ให้ได้แล้ว
ตึงอ่ะ มันอวดนะ มันอวด
ผมไม่ได้อวดครับไอ้เหี้ย
เกี่ยว
ขอโทษครับคนดู เพราะผมไม่มีมารยาท คำเตือนเคยบอกไหม ไม่เคยบอกไอ้เหี้ย
คำเตือน
มาทุกคน มา
คำเตือน
เริ่ม แต่ที่ผมแพ้ไปครั้งหนึ่งโคตรโวยวายเลย แดงเม็ดเดียว
ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้
M500 มาครับ 3 ละ 3-1 ละ รู้ไหมทุกคน มันท้าผมเอง
ไม่ มันท้าผมอ่ะ
ใช่ ผมท้ามัน
คนดู คนดู
เม็ดเดียวก็ให้ได้ มาขอเม็ดเดียวคราวนี้ ขอเม็ดเดียวนะ M500 จะไม่ทำให้พ่อผิดหวังนะลูก มา เริ่ม มาดิ มาดิ ผมรู้แล้ว ขอนั่งเลย นั่งเลยนะคน เหี้ย วู้ กูรู้ครับไอ้น้อง
โอ้ หัวเม็ดละ 800 ไอ้เหี้ย
หัวเม็ดละ 800 ไอ้สัตว์ หัวเล็กเม็ดละ 800 แดง แดง แดง
เฮ้ยหัวเปล่าไหนเหี้ย
ขอ M500 นะทุกคน M500 ตึงๆลูกพ่อ ไอสัตว์แม่งกวางไอ้บอ ทุกคนผมจะวางระยะห่างมันเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้วกู มาเดี๋ยว อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย แต่เว้นระยะห่างจากมันนะทุกคนมาเว้นระยะห่าง มาไอ้น้องสามไอ้บอลกูอยู่ทางไหน
อะไร
มาชิดขวา M500 ตึงๆ กูรู้ละไอ้เหี้ย M500 เปล่าน้อง M500 เปล่า
เอ็มมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ซัมเมอร์มึงไม่เริ่มอ่ะ
กูเหยียบไอ้วอ
มามึงไม่ต้องนะมึงไม่ต้องนะ มาระหว่างผมต้อง1-1กับไอ้น้องเวนนี่ มาระหว่างต้องหนึ่งน้องผมชื่อไอเนทมา ยองเนทนะฮะ
ผมชื่อรอยอามนะครับ ถ้าเกิดผมแพ้
มา
ผมก็จะบีบผมจบ
ได้มาเจอ
ถ้าเกิดผมชนะกดไลค์คนละ 50,000 ไลค์เลย
มาอีกสามตาครับ มา ไปเฮียอะไรโอ้
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่โดนสัตว์ไม่โดน สัตว์ป่าเฮียอะไรมักหนาแดง
เหี้ยเอาไปหน้าวาร์ปไปเลย
ทุกคนดูไหม ผมยิงแล้วลากมันเลยนะฮะ
ไอM500มึงทำกูผิดหวัง เดี๋ยวเอากูเลิกพอกู1-1เสร็จกูจะไปปรับมึงแน่ ไอเอ็มเหี้ย
ฮ่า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 น่าเจอกูเฮียเจอกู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  มา มา โอ้อะไรอะอะไรอะ มารหัสผมเริ่มตึงฮะ ขอใส่แล้วกันใส่เดียวใส่เดียว โอ้โหว้าวว้าวพ่อมึงตายเฮีย
พ่อเหี้ย
ผมขอใส่ก่อน ผมขอแบบไม่พูดนะฮะคราวนี้เพราะคนเก่งไม่พูดมาก เฮ้ยอะไรน้องมึงอัดตัวเปล่า
เดี๋ยวว่ามึงจะไม่พูดไงเหี้ย
มึงอัดตัวเปล่าไอ้น้อง
น้องพ่อมึงอ่ะ
อ้าวไอเด็กเฮียนี่ ขอแบบตึงๆขวาขวาลูกพ่อขวาลูกพ่อขอตึงๆขอตึงๆกระโดดโดดขวาโดดขวาตึงๆเพื่อนกระโดดขวาตึงๆ แล้ว
อัดตัวเลยดีกว่ากู
ฮะ
อัดตัวเลยเหรอ
อัดตัวหล่อยน้องได้ เมื่อน้องบอกว่าขออัดตัว ได้ผมก็จะไม่อัดตัวเฮ้ยผมก็จะไม่อัดหัว มา มึงเล่นแบบนี้ใช่ไหมน้อง
เออกูไม่ถนัดหวยไอ้เหี้ย
กูขอไม่ได้สไนก็ได้ ขอให้มึงตานี้น้องโชคดี มา M500 M500 ตึงๆ M500 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ขอโปรเลยครับ มา คนหญิงเขาจะไม่พูดใช่ไหมครับมา เจอกู เจอสไนกูแน่เด็กเหี้ย เจอกูไอ้เหี้ยเจอกูเจอกู เจอกูเจอกูไอ้เหี้ยเจอกูเจอกูไอ้เจอกูไอ้เจอกูไอ้เหี้ยจักเอ๋ไอ้เหี้ยจักเอ๋ ทุกคนจำได้ไหม เอ้ยอะไรอะ
อะไร
ได้ทุกคน ความจริงนะ ผมเล่นต่างหาก
พอดีว่าโทรศัพท์มีปัญหา เอาไป
โทรศัพท์มีปัญหาไอ้เหี้ยนี้ มา ทุกคน ขอฝังแม่งที่ตรงศาลเลย สุสานนี่แหละ ง่ายๆ มา มึงมาที่จีนละ จีนเหี้ยแล้ว ญี่ปุ่นหรือจีนผมไม่รู้
จีนก็หัว
ญี่ปุ่นแล้วกันไอสัตว์ ญี่ปุ่นแล้วกัน ญี่ปุ่นแล้วกันไอสัตว์ ญี่ปุ่นแล้วกัน ออกมามึงตายนะ นั่นไง บวกไปแล้ว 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 ยังไง ยังไง กูไม่รู้ กูยังไง กูไม่รู้ ไปก่อน ไปก่อน หน่วยก่อน ผมไปวางไอ้วอลก่อน อยู่ที่วอลเนี่ยดีละ พันยาก่อน
ไอ้มด
ผมหลบก่อน ผมหลบก่อน มึงไปเหี้ยนะ หนาแล้วเบิดไอ้สัตว์ ผมหลบไปที่ไอ้วอลอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ ผมแกล้งมัน ผมแกล้งมัน ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ฮ่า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  เป็นไง ฝังแม่งที่สุสานนี่แหละ มา ผมก็ทำสำเร็จแล้ว มา จะแก้ตัวอะไรอะไรไหมน้อง
ไม่หรอก
มา ออกมา ออกมา ออกมา
อะ
จะแก้ตัวเลยไหม
ไม่ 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 ไม่
มา เดี๋ยวแป๊บนึง มึงจะแก้ตัวหรือไหมไอ้น้อง ปากเก่ง
ปากหมา
จะพูดอะไรการแก้ตัวไหม มาแล้ว มา มา จะแก้ตัวอะไรไหมน้อง
ไม่
เปิดไมค์ เปิดไมค์
ไม่
อยู่ใกล้ๆ แท้ๆ ไอ้เหี้ย ก็จบแล้วนะฮะ ฝังมันสุสานอะ โอเค จบ